สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ วงจรนะครับของเครื่องปั่น NATIONAL วงจรเครื่องปั่น NATIONAL Super Blender ครับ อันนี้ก็คือปลั๊กไฟ AC ครับสายไฟนะครับเสียบเข้าไป เป็นไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ 50 เฮิรตซ์ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับไฟบ้านเรา จากนั้นสายสีขาวนะครับจะเป็นสายสีขาวคู่เลยนะครับของ NATIONAL นะครับ สายสีขาวเส้นแรกก็จะเข้ามา มันก็จะมีจุกนะครับที่จะจำสายเข้าด้วยกัน เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ สายไฟ AC อีกเส้นก็จะเข้ามาที่นี่ครับ สวิตช์ นะครับ ก็จะมาสวิตช์ที่เบอร์2หรือพันนะครับ จะใช้ เบอร์2กับพันนี่จะใช้ที่เดียวกันครับ สายไฟ AC เส้นนี้นะครับเข้ามาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เข้ามาที่ขดลวด อันนี้เป็นขดลวด ขดลวดนี้จะพันกับสเตเตอร์สเตเตอร์ก็คือแผ่นเหล็กบางๆนะครับที่อัดซ้อนทับกัน ให้ได้ความหนาที่เขาต้องการนะครับ จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับแล้วซ้อนกันหนาเลยนะครับ จากนั้นก็จะซ้อนเป็นร่องนะครับให้เอาขดลวดพันได้นะครับมันจะพันตรงกันข้ามกันนะครับจะเป็น2ขดนะครับ เพื่อสร้างแม่เหล็กเหนือกับแม่เหล็กใต้นะครับขั้วแม่เหล็กเหนือขั้วแม่เหล็กใต้นะครับเวลามีกระแสไหลผ่าน นะครับ สเตเตอร์ก็แปลว่าคงที่นะครับตรงนี้จะไม่เคลื่อนที่นะครับพันอยู่กับแผ่นเหล็กสเตเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ภายในนี้นะครับ อันนี้ก็คือขดลวดพันกับแผ่นเหล็กสเตเตอร์ นะครับ ทำจากแผ่นเหล็กลามิเนตนะครับบางๆซ้อนทับกันให้ได้ความหนาที่ต้องการขดลวด2เส้นนี้ก็จะ ไม่เชื่อมต่อกันเองครับนอกจากโดยเขาจะต่อกันโดยใช้แปรงถ่าน และซี่ของ commutator แล้วออกซี่ตรงข้ามผ่านขดลวดนะครับ ผ่านขดลวดแล้วออกซี่ตรงข้ามเข้าแปรงถ่านแล้วก็เข้ามาที่ ขดลวดแล้วออกมาครบวงจรที่สายสีน้ำเงินนะครับผ่านฟิวส์ 1.25 แอมป์ 250 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็เข้ามาที่สวิตช์ แท่งรับสวิตช์นี่ก็จะรอคำสั่งว่าเราจะกดเบอร์อะไรนะครับ ทีนี้ commutator เนี่ย หรือเรียกว่าทุ่นนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่าทุ่น ขดลวดตรงนี้2ขดก็จะพันอยู่กับแผ่นเหล็กสเตเตอร์คือคงที่นะครับตรงนี้ ส่วนโรเตอร์ก็คือ ตัวหมุนนะครับหมายความว่ามันจะหมุนนะครับ มันจะทำการมันจะหมุนได้ตัวนี้โรเตอร์แปลว่าหมุน โรเตอร์ก็จะประกอบด้วย commutator นะครับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขดลวดอันนี้คือขดลวดที่พันอยู่กับ แผ่นเหล็กลามิเนตเหมือนกันนะครับ ทำเป็นเหล็กบางๆซ้อนทับกันให้ได้ความหนาที่ต้องการเหมือนกันนะครับ เป็นส่วนของโรเตอร์นะครับ ซึ่งจะหมุนได้นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้ที่บางๆที่ซ้อนทับกันเนี่ยเขาเรียกว่า armature หรือกระดองเต่า แล้วก็จะทำเป็นร่องๆไว้เพื่อให้เอาขดลวดนี้นะครับ มาพันเข้าไปที่ armature นะครับ armature ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรเตอร์นั่นเองครับ เวลาหมุนมันก็จะหมุนไปหมดเลยครับขดลวด commutator และ armature armature ผมไม่ได้วาดครับ ก็รู้กันนะครับว่าขดลวดนี้จะไปพันอยู่ที่กระดองเต่าหรือ armature นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นเหล็กลามิเนตบางๆซ้อนทับกัน ส่วนนี้ก็จะหมุนไปด้วยกันครับ เหล็ก armature ก็จะต่ออยู่กับแกนเพลานะครับ อันนี้ไม่ได้วาดนะครับ คือเข้าใจว่าเป็นโรเตอร์รวมกัน ก็มี commutator แกนเพลา บูชนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กลามิเนตซ้อนทับกันเป็น armature นะครับแล้วเอาขดลวดไปพันไว้ เมื่อมีสนามเมื่อมีไฟกระแสไหลผ่านนะครับแผ่นเหล็ก armature นั้นก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นทำการผลักดันกับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นกับสเตเตอร์ของขดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเหนือกับใต้นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ เมื่อมีกระแสไฟนะครับแผ่นเหล็กสเตเตอร์ผมก็ไม่ได้วาดนะครับนี่แผ่นเหล็กสเตเตอร์ผมไม่ได้วาดไว้นะครับมันจะเกิดสนามแม่เหล็กที่แผ่นเหล็กสเตเตอร์นะครับ แล้วไปผลักดันกับตัวนี้ทำให้หมุนติ้วเลยครับคือสายไฟ AC นะครับ เข้ามาจ้ำกับตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวจ้ำอยู่เป็นสีน้ำเงิน เสร็จแล้วก็ผ่านขดลวดสเตเตอร์พันอยู่กับแกนเหล็กสเตเตอร์นั่นเองครับ คือเป็นคงที่นะครับตรงนี้ จากนั้นก็ออกมาเป็นสายสีขาวเขาจะของ NATIONAL นะครับเขาจะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับเข้ามานะครับหรือตอนนี้จะเป็น Panasonic แล้วนะครับเขาจะใช้สีน้ำเงินเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ แล้วก็สีขาวออกจากขดลวดมาต่อกับขั้วแปลงถ่านครับ อันนี้ก็คือซองแปลงถ่านครับ ซองแปลงต่อกับซองแปลงถ่าน แล้วก็มีแปลงถ่านอยู่ภายในตรงนี้ครับไฟนะครับเริ่มต้นนะครับ ไฟ AC วิ่งเข้ามาจะเริ่มเสียบปลั๊กนะครับ วิ่งเข้ามาผ่านขดลวดสเตเตอร์นะครับ เมื่อเกิดกระแสนะครับ กระแสไหลผ่านขดลวดแผ่นเหล็กสเตเตอร์ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กครับ วิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาที่แปลงถ่านนะครับก็ต่อไอ้สายนี้ต่ออยู่ที่ขั้วแปลงขั้วของซองแปลงถ่านครับ จากนั้นก็มีแปลงถ่านครับ แปลงถ่านนี้ก็จะแตะอยู่ที่ซี่ commutator นะครับ สังเกตดูนะครับซี่ commutator จะต้องเป็นซี่ที่ตรงกันข้ามนะครับ ส่วนมีกี่ซี่นั้นผมไม่ได้นับมานะครับ แล้วมีกี่ขดย่อยไม่ได้นับนะครับ ขดลวดเนี่ยมันจะมีขดเดียวนะครับ แต่มันจะพันกันในลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็จะไปพันกับแกนเหล็ก armature นะครับ หรือกระดองเต่าครับ ตรงนี้อาจจะพันพันพันตามร่องนะครับ แล้วก็ปลายแล้วก็จะเอามาคล้องกับซี่ commutator ขดลวดนี่จะอาบด้วยฉนวนนะครับ แต่ส่วนที่มาคล้องเนี่ยเขาจะไม่ได้อาบฉนวนนะครับ ตรงที่มาแตะกับซี่ commutator ตรงนี้นะครับ แต่ละซี่เนี่ยเขาจะไม่ได้อาบฉนวนนะครับ เพื่อให้มันต่อวงจรเข้ามาครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ไฟนะครับจะวิ่งผ่านมานะครับ ผ่านแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านนี้ก็จะมีค่าประมาณ 2 โอห์มนะครับ มีโอห์มอยู่ในตัวมันประมาณ 2 โอห์มนะครับ หมายความว่ากระแสเนี่ยจะไหลผ่านมาผ่านแปรงถ่านมานะครับ แล้วมาเข้าที่ซี่ commutator นะครับ แล้วก็มันมีขดเดียวนะครับขดลวด แต่เขาย่อยออกมานะกี่ขดไม่ได้นับนะครับ แต่จะย่อยออกมานะครับ เข้าซี่ commutator ปุ๊บเมื่อแปรงถ่านแตะกับซี่ commutator นะครับซี่ commutator ก็จะเป็นทองแดงนะครับ จากนั้นก็จะไหลผ่านขดลวดนะครับ กระแสไฟนะครับ ไหลผ่านขดลวด นะครับ จะไหลผ่านขดลวดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกมาที่ซี่ตรงกันข้ามนะครับ แล้วมาเข้าที่แปรงถ่าน เมื่อมันครบวงจรตรงนี้นะครับปุ๊บครบไฟ AC อีกเส้นหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเกิดหมุน ขณะที่หมุนนะครับซี่ commutator เนี่ยก็จะหมุนไปด้วยครับ แต่มันจะได้รับกระแสตลอดนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละซี่ที่ตรงกันข้ามนะครับ ซี่ที่ตรงกันข้ามก็จะได้ประมาณ 18 โอห์มนะครับ จะได้ประมาณ 18 โอห์มตลอดเวลาครับ เมื่อมันหมุนไปมันจะตรงข้ามตลอดครับ ซี่แต่ละซี่เนี่ยเมื่อตรงกันข้ามจะ 18 โอห์มนะครับ มันจะไหลผ่านขดลวดตลอดเวลานะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ ได้แรงที่คงที่นะครับ เพราะว่ามันจะ 18 โอห์มตลอดเวลาเมื่อมันหมุนครับ แปรงถ่านก็จะจี้ไว้นะครับ เนื่องจากมีสปริงภายในดันไว้นะครับ จากนั้น เข้ามาตรงนี้แล้วครับ ผ่านขดลวดนะฮะ ขดลวด armature ครับ ไฟ AC เข้ามาเข้าที่ต่อที่ขั้วแปรงถ่านนะครับ แล้วก็ไหลกระแสไฟก็จะไหลเข้ามาที่แปรงถ่าน แปรงถ่านก็จะมาแตะอยู่ที่ซี่ commutator ซี่ commutator ก็จะ ต่อกับขดลวดไว้นะครับ มันก็จะไหลนะ ไหลผ่านแกนเหล็ก armature นะครับ ผมไม่ได้วาดไว้นะครับ ไอ้ที่วาดว่าจะเป็นเส้นนี่คือซี่ commutator นะครับ เป็นทองแดง ส่วนไอ้ตรงที่ ขดไว้ตรงข้างล่างเนี่ย พันกับแกนเหล็ก armature แต่ผมไม่ได้วาดไว้นะครับ มันจะไหลผ่านเนี่ยขดลวดก็จะพันกับแกนเหล็ก armature ก็ไหลผ่านนะครับทำให้แกนเหล็ก armature เกิดสนามแม่เหล็กเมื่อครบวงจรนะครับ แผ่นเหล็ก armature จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับ ขดลวดเนี่ยจะเข้ามาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าจะเป็นซี่ตรงข้ามประมาณ 18 โอห์มตลอดเวลานะครับ เมื่อหมุนปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนซี่ไปนะครับ แต่โอห์มจะเท่าเดิมตลอดนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ กระแสไหลผ่านปุ๊บ แผ่นเหล็ก armature หรือกระดองเต่าตรงนี้นะครับ ก็จะ แผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับ แล้วก็มาเข้าแปรงถ่านนี้นะครับ ออกแปรงถ่านนะครับไฟก็จะออกแปรงถ่านแล้วนะครับ ออกแปรงถ่านนี้นะครับมาเข้าสายสีขาว ก็จะใช้สายสีขาวต่อที่ซองแปรงถ่านนะครับทั้งสอง เขาจะใช้สีเดียวกันนะครับ มันก็จะออกสายสีขาวเหมือนเดิมครับ กระแสไฟไหลออกมาแล้วนะครับ กระแสไหลมาอย่างนี้นะครับผ่านสเตเตอร์นะครับ ขดลวดจะพันอยู่กับแผ่นเหล็กสเตเตอร์ไหลเข้ามาที่แปรงถ่าน กระแสจะไหลเข้ามาที่ ซี่ commutator นะครับ ซึ่งแต่ละซี่ก็จะมีการต่อขดลวดไว้นะครับมันก็จะไหลเข้ามาอย่างนี้หมุนเลยนะครับ ผ่านแกนเหล็กแผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์นะครับแล้วก็มาออกแปรงถ่าน แล้วก็มาออกสายสีขาวนะครับ เสร็จแล้วไอ้แปรงถ่านนี่ประมาณ2โอห์มครับ ซี่ commutator ก็นี่ตรงกันข้ามเนี่ยจะมีโอห์มสูงสุดครับประมาณ18โอห์มครับ จากนั้นมันก็จะไหลนะครับกระแสวิ่งมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้ผ่านมาเลยครับกระแสวิ่งเข้ามาครับผ่านขดลวดปุ๊บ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 เข้ามานี่ตรงข้ามผ่านแปรงถ่าน ออกมานี่ เข้ามาที่ขดลวดที่พันกับ ที่พันอยู่กับ แผ่นเหล็กสเตเตอร์อีกแล้วนะครับ แผ่นเหล็กสเตเตอร์นี่ก็จะเป็นแผ่นที่ว่ามันเชื่อมต่อกันนะครับ มันจะเชื่อมต่อกันครับแต่ขดลวดมันไม่เชื่อมต่อกันครับ เชื่อมแต่แผ่นเหล็กนะครับแต่ขดลวด ไม่เชื่อมต่อครับจะเชื่อมต่อกันด้วยแปรงถ่านซี่ commutator ขดลวดแล้วก็แปรงถ่านอีกด้านนึงครับ สำหรับสเตเตอร์นะขดลวดนะครับ มันจะวิ่งมาอย่างนี้ครับผ่านแปรงถ่านผ่านขดลวด วิ่งวิ่งวิ่งมาครับแล้วก็ออกมาที่แปรงถ่านนี้ เข้าขดลวดสเตเตอร์นี้ครับเพื่อสร้างแม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ เพื่อการแรงผลักและดึงกันนะครับ ออกสนามแม่เหล็กตรงแผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์แผ่นเหล็กไอ้แผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์นะอาร์เมเจอร์กระดองเต่า ก็จะเกิดผลักดันกันนะครับ มันก็จะหมุน ตรงนี้ พันอยู่กับสเตเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่อยู่ตรงกันข้ามครับออกมาเป็นสายสีน้ำเงินครับ จากนั้นมันก็เข้าที่ฟิวส์นะครับ 1.25 แอมป์นะครับ250 ACV นะครับ350 โวลต์ AC ครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ครับ ฟิวส์ก็เปรียบเหมือนเส้นเส้นหนึ่งนะครับเวลาเกิด ช็อตหรืออะไรนะมันจะฟิวส์จะขาด หรือใช้เกินกระแสมันเกิดมีปัญหาอะไรนะอาจจะช็อตขาดเพื่อป้องกัน อุปกรณ์เสียหายนะครับ ฟิวส์เป็นขดลวดนะครับผ่านเข้ามาตรงนี้ครับเข้ามาที่แท่งสวิตช์อันนี้คือสวิตช์ครับ ฟิวส์ตรงนี้ก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมครับ ตรงนี้ก็สวิตช์ เข้ามาตรงนี้นะออกมาเป็นสายสีดำนะครับ ออกจากฟิวส์มาเป็นสายสีดำ เข้ามาที่แท่งรับสวิตช์ตรงนี้ครับ เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์0ปุ๊บมันก็จะทำให้ สวิตช์เบอร์1และสวิตช์เบอร์2นะเบอร์2กับพันนี่ก็คือสวิตช์เดียวกันครับ สวิตช์เบอร์2ก็หมายถึงกด ค้างไว้ได้ครับส่วนพันนี่จะกดไม่ค้างครับกดเหมือนจังหวะจังหวะนะครับกด พอกดมันก็ติดพอปล่อยมันก็ดับครับส่วนนี้กดก็คือค้างไว้เลยครับ ที่เครื่องปั่นเนี่ยเวลาเรากดแช่เนี่ย ก็ไม่ควรเกิน2นาทีนะครับ การทำงานไม่ควรเกินนะครับเพราะจะเกินอาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะคู่มือก็เขียนไว้นะครับว่าห้ามกดแช่นานเกิน2นาทีครับ จากนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ2นาทีนะครับเขาเขียนไว้นะครับ ต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับการใช้งาน ไม่ว่ากดแช่นานๆก็อาจจะทำให้พังได้นะครับ เพราะมันหมุนเร็วครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับเบอร์0ก็กดเพื่อให้สองอันนี้เด้งออกจากกันนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์1มันก็จะแตะนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์นะเมื่อเรากดปุ๊บแผ่นทองแดงตรงนี้ก็จะแตะกับแผ่นรับสวิตช์ครับ สายไฟ AC นะครับที่ผ่านขดลวดสเตเตอร์ผ่านแปลงถ่านมานะครับ ที่มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วมันจะมา เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์1มันก็จะไหลมาตรงนี้ครับ กระแสไฟไหลมาตรงนี้นะครับไหลมาอย่างนี้นะครับผ่านไดโอดนะครับ ไฟ AC มันจะมีซีกลบและซีกบวกครับ เมื่อซีกลบมันก็จะผ่านมาได้ครับ พอซีกบวกผ่านได้ไหมครับไม่ได้ทำให้แรงไฟที่เบอร์1ลดไปกึ่งหนึ่งนะครับ ความแรงจะลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับสวิตช์เบอร์1นะครับ ผ่านมาได้แต่ซีกลบนะพอซีกบวกก็ผ่านไม่ได้นะครับ หมายความว่าแรงไฟจะตกลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับทำงานได้ครึ่งเดียวครับ เพื่อให้เบานะครับเพราะเป็นเบอร์1จากนั้นมันก็ไหลผ่านไดโอดขั้วลบมานะครับขั้วไฟลบเข้ามาได้อย่างเดียวนะครับ แล้วมันก็มาครบวงจรที่สายสีขาวนะครับสายสีขาวนี่ก็คือสายไฟ AC ครับ ครบไฟบ้านตรงนี้นะครับ AC อีกเส้นหนึ่งเป็นนั้นว่า โรเตอร์ก็หมุนครับ หมุนติ้วเลยนะครับ ดีเลย ครับ ทำงานได้ครับ แต่เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์2แล้วครับ กดสวิตช์เบอร์2ปุ๊บ ถ้าเรากดสวิตช์เบอร์2ใช่ไหมครับไฟนะครับจากสายสีขาวนะครับเข้ามาจ้ำเข้ามาเป็นสีน้ำเงินครับผ่านขดลวดสเตเตอร์ ออกเป็นสายสีขาวเข้ามาที่แปลงถ่านนะครับผ่านซี่ commutator นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านขดลวดนะครับ ขดลวดที่พันอยู่กับอาร์เมเจอร์นะครับแผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์นะครับมันจะพันอยู่กับแผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์นะครับแล้วมาออกซี่ตรงข้ามนะครับประมาณ18โอห์มนะครับ ขดลวดตรงนี้นะครับขดเดียวนะครับแต่มันซอยย่อยออกมานะครับ แต่ละซี่ของ COMPUTER เพื่อเวลามันหมุนจะได้ กระแสที่เท่าเดิมตลอดเวลาครับผ่านแผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์ตลอดเวลาครับ จากนั้นมันก็ผ่านแปลงถ่านออกมานะครับ ออกมาเป็นสายสีขาวนะครับ แล้วก็ผ่านขดลวดสเตเตอร์อีกขดหนึ่งนะครับ เพื่อสร้างแม่เหล็กขั้วเหนือใต้นะครับ เพื่อผลักและดึงให้โรเตอร์หมุนนะครับ โรเตอร์ก็เกิดสนามแม่เหล็กด้วยนะครับ ถ้ามันครบวงจร ตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็ก ตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็ก ตรงนี้ เอาแผ่นเหล็กสเตเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็ก แผ่นเหล็กสเตเตอร์เหล็กสเตขดลวดตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็กแผ่นเหล็กสเตเตอร์ตรงนี้นะครับ ตรงกันข้ามเกิดสนามแม่เหล็ก ตรงนี้สนามแม่เหล็ก ตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็ก และโรเตอร์ก็เกิดสนามแม่เหล็ก นะครับทำให้เกิดการผลักดึงทำให้หมุนได้นะครับ จากนั้นมันก็ผ่านขดลวดนี้มาออกสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาผ่านฟิวส์นะ ผ่านฟิวส์ 1.25 แอมป์ออกมาเป็นสายสีดำ นะครับ แล้วก็มาผ่านแท่งรับสวิตช์นี้ เมื่อเรากดสวิตช์เบอร์2ใช่ไหมครับ มันก็จะไหล สังเกตว่ามันจะไม่ผ่านไดโอดตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ทั้งซีกบวกและซีกลบทำงานตลอดเวลาครับ ได้เป็นการทำงานเต็มกำลังทำให้สวิตช์เบอร์2แรงที่สุดครับ แต่ถ้าเรากดเบอร์3ก็อย่างว่านะครับ เป็นพันหมายความว่ากดติด ปล่อยก็ดับครับ ในส่วนวงกลมนี้นะครับ ก็คือมอเตอร์นะครับ คือส่วนของมอเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของฟิวส์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของสวิตช์นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขดลวดตรงนี้ก็วัดได้ประมาณ7โอห์มนะครับ ขดลวดตรงนี้ก็วัดได้ประมาณ7โอห์มนะครับ สองฝั่งนี้จะต้องมีโอห์มที่ใกล้เคียงกันนะครับ เอาแค่ประมาณนะครับ7โอห์ม7โอห์มนะครับ คือประมาณเอานะครับ ส่วนขดลวดในนี้นะครับ ถ้าวัดซี่ตรงกันข้ามนี่ก็จะได้ประมาณ18โอห์มนะครับ ส่วนแปลงถ่านนี่ก็จะได้ประมาณแปลงละ2โอห์มนะครับ แปลงนี้ก็2โอห์มนะครับ ขดลวดตรงนี้จะต้องเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียงกันนะครับ เพราะจะต้องสร้างแม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ เพื่อ การผลักและดึงกันนะครับ เกิดการผลัก กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ